ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ที่เสียงลงเพราะไม่สบายคือวันนี้มาจะเป็นหลานกตัญญูไปดูแลคุณปู่พี่ร็อคหลังจากที่พี่ร็อคดูแลหมามาอย่างเนิ่นนานหมาต้องตอบแทนความกตัญญูกตเวทีด้วยความอกตัญญูกตเวทีไปดูกันดีกว่าว่าเราจะดูแลพี่ร็อคคุณปู่พี่ร็อคออกมาได้ดีแค่ไหน Let's go โอ้ยพี่ร็อค
โอ้ยลูกกระจอก husky มันก็เป็นเวลานับหลายสิบปีแล้วที่ฉันน่ะเลี้ยงแกมา มันก็ถึงแก่เวลาบ้างแล้วล่ะ ที่หมาอย่างแกน่ะจะต้องตอบแทนผู้มีพระคุณอย่างฉัน โดยการที่จะต้องเข็นฉันไปดูวิวชมนกชมไม้
ผมจะดูแลพี่ร็อคเอง
ไอ้หมาโง่เมื่อกี้ฉันฝันไปว่าโดนหลานทรพีถีบส่งลงเหวไป ดีนะไปเป็นแค่ความฝัน
ใช่ครับมันเป็นความฝันมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงๆนี่เลยเดี๋ยวหมาจะพาพี่ร็อคไปส่งให้ถึงเส้นชัยเราจะไปผจญภัยด้วยกันถึงแม้พี่ร็อคจะแก่หนังเหี่ยวผมร่วง เดินเองไม่ไหวแล้วก็ตาม
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
หมาบอกพี่ร็อคแล้วว่าให้กินกระดูกเยอะๆเนี่ย
กิน กระดูกอะไรล่ะมันมีแคลเซียมใช่ไหม
อ๋อพี่ร็อคทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยเร็ว คานเข้าไป
ไอ้หลานทรพีที่มันใช้งานคุณปู่ได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยเร็วๆคานเข้าไปกดปุ่มเร็วเข้าคุณปู่พี่ร็อคทำตัวให้เป็นประโยชน์
โอ๊ยฉันเป็นโรคกลัวที่แคบซินโดรมมันจะต้องมาคานเข้าช่องแคบช่องหลืบอะไรแบบนี้
เร็วเข้าคุณปู่พี่ร็อคพูดเยอะ
ไอ้ปากก็เดี๋ยวนะแล้วยังไง
เดี๋ยวไม่พาไปกินน้ำชากับแก๊งเพื่อนวัยรุ่นหรอก
เร็วๆเอาปู่ขึ้นรถเข็นหน่อย
ปู่อยากชมวิวอีกรอบไปจ้า
ไม่ ไอ้หมาโง่ถ้าอีกทีหนึ่งจะสลับบทแล้วนะ
ว้าวคุณปู่ดูนี่สิจ๊ะโอ้โหวิวตรงนี้น่าสนใจ
โดดดีๆโดดให้มันดีๆและมือเนี่ยจับ handle รถเข็นด้วยเข้าใจไหม
ไม่ต้องจับใช้พุงเอา
มันเป็นเวรกรรมอะไรของฉันที่ต้องมามี
เฮ้ย
มันมีลูกธนูอยู่เห็นไหมไอ้หลานโง่
ไม่เป็นไรรีไวฟรีอุ้ยทำไมเพื่อนเก่งอ่ะ
ก็แกนั่นแหละกากเวรกรรมแต่ชาติปางไหนของฉันที่จะต้องมาเป็นปู่แกแหละไอ้หมาโง่เร็วๆสิ
คุณปู่เราต้องฝึกหัวใจให้แข็งแรงเราต้องลุ้นระทึกนิดหน่อย
รู้ไหมว่าสมัยฉันตอนหนุ่มๆเนี่ยฉันสามารถเข็นรถเข็นคุณปู่กับคุณย่าพร้อมกันได้เลย2รถเข็นนะโดยที่ไม่ต้องแวะกินน้ำด้วยซ้ำ
พูดมากเข้าไปกดปุ่มเร็วเข้า
ดูสภาพสังขารกระดงกระดูกกระเดี่ยวฉันด้วยบาก็ดูดิบาปกรรมให้ปู่มาทำอะไรแบบนี้อุ๊ยอุ๊ยอะไรแวบๆอุ๊ยเจอแล้วไอ้หลานรัก
มาเร็วเข้าคุณปู่
หลานเอ้ย ปู่ได้เจอแล้ว ตุ่มนี่นี่เอง
สุดยอดไปเลยแล้วเพื่อนทิ้งคุณยายล่วงลงไปแล้ว
เอา โทรถางเพื่อน
เฮ้ยเราจะเป็นคู่หูหมากับคุณปู่ที่ไป อุ้ยเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไร
ไปไหน ไอ้หลานโง่เอ้ย แบบนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าเช็คกระพ้อยไหม
เออ หมาก็ไม่รู้เหมือนกันคุณปู่
โอ้โอ้ โอ้กระดูกกระเดี่ยวโอ้โห
เอาอย่างงี้มาพี่ล็อกถ้าสมมุติว่าหมาจะหล่นหมาจะโยนพี่ล็อกไปก่อน
เพื่อ
ในอย่างเงี้ย อัพ รีไว
โอ้โห
ว้าว
หลานเอ้ย เราจะต้องเผชิญชะตากรรมกันแบบว่าโอ้โหตากต่ำลำบากแน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ปู่ปู่หัวใจวายหลานปู่แก่แล้วโอ้เดี๋ยวปู่หัวใจวายโอ้ไอ้หมา husky
ปู่บุกตะลุย
ดูสังขารปู่ด้วยเลยหลานเอ้ย
ป้าปู่ คืบคานเข้าไปเร็วเข้า
ดูคอสภาพคอปู่เนี่ยแหงนเงไปทุลักทุเลหมดละ
กดตุ่มให้ไอ้หลานเวนตะไลมันข้ามมา
มาเร็วเข้าปู่พี่หรอก
เอาปู่หิ้วปู่ขึ้นเก้าอี้ด้วยสิแล้ว
อุ้ยรีบไฮสเทค
รอจังหวะดีๆระวังปู่หน้าทิ่มด้วยหลานเอ้ย
ปู่อยากลงไปท่องสวรรค์ข้างล่างไหมจ๊ะ
ดูท่าจะไม่ได้ท่องสวรรค์น่าจะตกนรกเอาด้านหลานเอ้ย
ทำไมตอนเด็กๆตอนวัยรุ่นปู่ฆ่าแมงสาบเยอะเกินไปกลัวตกนรกเหรอจ๊ะ
อย่าเอาความจริงมาพูดเล่น
ไปกันต่อแบบรัวๆเลยปู่ไม่มีเบรก
checkpoint เขาอยู่ไหนบ้าหลานเอ้ยตรงนั้นเป็นอะไรอะชิงช้าหรือเปล่า
อันนั้นดูแปลกๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบไปเกือบไปเกือบไป
เราไปไหนอ่ะ
ลูกศรเขาชี้บอกทางอยู่ มา ไอ้ฮัสกี้
ติดนิดหน่อย
ติดขาปูเนี่ยกระดูกกระเดี่ยวไปหมดแล้วอย่าบอกนะว่ารูนี้มันจะต้อง
ลงไปเลยปู่
<laughs> คอพับคอแงมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคานเข้ารูคานเข้ารู
ปู่แทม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 
เอาแล้วไงต่อ มันจะแถมอะไรนักหนาล่ะ
ปูปูปู
เอาฉันกดปุ่มให้แล้วเนี่ย
ปูปูปู
มันมีบันไดเห็นไหมหมาโง่
อ๋อ แล้วหมาจะเอาพี่ล็อกกลับขึ้นมาไง
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวฉันลงมาฉันคานไปเองได้ไหมโอ้ยฉันคานไปเองได้จะไม่ง้อแกละไอ้หลานทรพี
มานี่เราปู่ งั้นลาก่อนครับปู่
ด้วยอำนาจแห่งการ <laughs> รีไว
ปู่เข้าใจไหมว่าปู่ต้องอยู่บนวีลแชร์ไม่งั้นปู่จะตุยเย่
เข้าใจแล้วหลานเอ้ยปู่แค่ลองอะไรแผลงๆนิดหน่อย
ว้าวซ่าเลือกสิปู่
อย่าบอกได้ว่าแกจะให้
ว้าวมันดูไม่ได้ด้วยพี่ล็อกมันไม่ให้โกง
อะไรพี่ล็อกอะไรพี่ล็อกไปมาฉันเป็นปู่แกเฮ้ยอันนี้ไงอันนี้แหละเดินไปลาสกี้ฉันมั่นใจไว้ได้เบ มาโง่แกลองให้ฉันเข็นว้าวอันนี้ได้อันนี้ได้เฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ได้เว้ย
เฮ้ยหมาเองสีเขียวเนี่ยหมาจะมัน
ใช่ป่ะเอ้ยแบบ
เฮ้ยนี่มัน เบ
ด้วยอำนาจแห่งการรีไว
ขาวเนี่ยสีแดงแน่นอนหมาเจอเบ
ไอ้หลาน
ฟ้ากับฟ้านี่เอง แย่จริง
มันรู้ตอนนี้มันก็สายไปเสียแล้วอุ้ยข้างหน้าเหมือนจะเป็นอะไร
ชิคกี้พายหรือเปล่า
รีไวเหลือ8 ทีนะหมาโง่นะ
เราก็เติมตังค์เนี่ย
ไม่ใช่ทุกอย่างมันจะแก้ปัญหาด้วยการเติมตังค์นะเว้ย
นี่อะไรอ่ะ โอ้มันห้ามโดนน้ำ
อุ้ย อุ้ยปู่ยังไม่ได้ฉีดพิษสุนัขบ้าลูก ไม่เป็นไรเอาใหม่
มันเป็นอุบัติเหตุนิดหน่อยปู่ก็ยกขาช่วยหมายกขาหน่อยดิ
ปู่เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์หลานเอ้ยจะมายกคงยกขาอะไรล่ะ
ที่คานยังคานได้เลย
เอ้ยอ่ะอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดเดียวสุดยอดไปเลยหลานฮัสกี้
สุดยอดไปเลยนี่อะไร
มีบอกใบ้ด้วยว่าอยู่ข้างหลังข้างหลังไหนวะ
โอ้ข้างหลังนี่หรือเปล่า
ไอ้บีเลย
ไม่ใช่
หรือว่ามันจะอยู่ตรงฝั่งนู้นไอ้หลานฮัสกี้เอ้ย
งั้นเข้านิดหน่อยครับปู่
กากอะกากไงแกกากเกินอะนี่รีไวท์มันจะหมดแล้วนะ
ปู่ต้องเข้าใจ
เข้าใจบ้าเข้าใจบออะไรนักหนา
การเข็นคนแก่ไปไหนมาไหนมันไม่ถนัด
แล้วไหนอะมันอยู่ตรงไหน
ก็เมื่อกี้เราสำรวจแล้วมันไม่มีก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ
เออนี่ไงนี่ไงฮัสกี้นี่นั่นรูนั่นแหละรูนั้นเออนั่นแหละ
เห็นไหมปู่อัลไซเมอร์แล้วปู่อย่าเถียงหลานได้ป่ะลงไปเลยไป
เฮ้ย <laughs> ดีนะมันยังปล่อยลงตรงนี้ถ้ามันปล่อยลงตรงโอ้โหไอ้ step นั่นละปู่คอเหง่แน่นอนอย่านะอย่าตุยเย่ตัวไอคอนไม้นี่นะ3 รอบแล้วนะหมาโง่
มาจะพยายามปู่ อันสุดท้ายนี่แหละตัววัดใจเลยปู่เฮ้ยเจเจ
โอ้โห นิดเดียวเกือบโดนเอาอีกแล้วเอาเบาๆนะปล่อยลงเบาๆนะเบาๆเบาๆที่แปลว่า
เนมนวล
<laughs> หงายเก่งเลยหงายเอ่งไปข้างหลังเฮ้ยเชฟ
แล้วพี่ล็อกไปทำอะไรมาทำไมผมหายไปหมดอ่ะ
ก็แก่ไงแกลองแก่ดูบ้างไหมล่ะ
หมายอย่างเราแก่แล้วผมยังอยู่นะพี่
จ้า
แค่หน้างอกอะ
อยากไม่อยู่ไหมเดี๋ยวจะพาไปถ่ายให้หมดทั้งตัวเลยอุ๊ยอุ๊ยตอนนั้นดันใหม่ฮัสกี้ฉันมั่นใจว่าเราจะต้องได้ checkpoint แน่นอน
ว้าวปู่เขาแมวตูนไว้
ทำแมวละ
ด่านเมืองหิมะปู่นี่แหละบ้านเกิดของฮัสกี้
นี่มันบ้านเกิดแกนี่หว่าว้าวซ่า
ข้างหน้าอะไรบันเทิงจังเลย
ฮัสกี้ก็ไปดูตรง checkpoint ที่เราก็
นี่ดีกว่าหมานั่งรถมาริโอคาร์ทแล้วปู่เข็นไป
พอและไอ้หลานปู่จะไม่ยอมทนอีกแล้วกับบริการที่มันเจ๋งเคร่งของแกเนี่ย
แล้วปู่เดินได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ปู่เดินได้เมื่อกี้ <laughs> อยู่ดีๆปู่ลืมกินยานิดหน่อยอ่ะนี่นะ <laughs>
นี่พี่ล็อกความแค้นส่วนตัวใช่ไหมอ่ะ
ล้วนๆเลยนี่มี revive ใช้แบบไม่นี่เลยไม่ประหยัดด้วยบอกเลย นี่ดูนะหัดดูวิธีการเข็นรถเข็นที่มันถูกต้องนะว่ามันทำยังไงอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยดินถล่ม
ดินถล่มเลยมันคือลิฟต์
ว้าวปู่เข็นมาริโอคาร์ทพาหมาไปเที่ยวดีๆนะจ๊ะ
การปฏิบัติกับคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมันต้องแบบว่าเบาไม้เบามือค่อยๆปล่อยแบบนี้เข้าใจไหม <laughs> คานไปไอ้ลูกหมา
เฮ้ยหมายังไขข้อแข็งแรงอยู่แค่เนี้ย easy
จ้าจ้าจ้าอะไรอ่ะอุ้ยโอ้โห snowman พ่นอะไรออกโอ้ยโอ้ยนี่หลบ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 
ทุกคนมุมนี้หัวพี่ล็อกเหมือนไข่ดาวน่ากินมากเลย
<laughs> อย่าเดอย่าบูลลี่สิ
คุณปู่พี่ล็อกหัวเบลพี่ล็อกเราไปถูกทางผิดทางอ๋อถูกแล้ว
โอ๊ย เดี๋ยวฉันจะเบิร์ดกระโหลกให้นะเฮ้ยใช่ป่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีนะเนี่ยมีรถเข็นมาติดรถเข็นอยู่
เห็นไหมคุณปู่หมาบอกแล้วมันยากกว่าที่คริส
อุ้ยเขาให้หาตุ่มอีกแล้วหาตุ่มในเขาวงสะกด
นี่มันเข้าไปด้วยกันได้
เอาละสิ
คุณปู่อัลไซเมอร์จะรอดไหมเนี่ย
เอาละสิเอาละสิงานงอกกระลอกแทะไม้ละฮัสกี้
หมอไม่รู้หมานั่งนิ่งๆ
โอเคไปช่วยกันหาเลยเร็วๆเลย
ไม่ได้พี่หรอกเดี๋ยวหมาตัวแย่เปลือง revive
มันจะดีนี่ไงฮัสกี้ เจ๊กระดึก
จะดู
แล้วออกไงอะออกทางไหนอะ
เนี่ย ทางเดิมเลยเหรอว้าวนี่ไง easy
เอ้ยไอ้หลานหมาแกเปิด GPS ดูที่ตอนนี้เราอยู่เมืองอะไรแล้ววะเนี่ย
นั่นแหละพี่แล้วปัญหามาลืมเติมเน็ต
โอ้ย
คือแบบว่าหมาเอาค่าเติมเน็ตที่เจเจให้มาไปเติม Robux เล่นเกมคาปิบาร่าหมดแล้ว
ก็พอจะรู้หรอก
เมืองเห็ด เมืองเชื้อราพี่เหรอ
ก็จริงนะเห็ดเป็นเชื้อราประเภทหนึ่ง
เชื้อราที่อยู่ในหู husky
อันนั้นมันยีสต์ไม่เหมือนกันของแกซกมกกว่าเยอะ
เขาบอกว่าอะไร give water to mushroom นั่นไงเราต้องไปเอาน้ำที่ fountain
โอ้โหมีการเอาน้องเอาน้ำที่ fountain ด้วยทางน้ำเจ๊กึก อันนี้คือได้แล้วถูกไหม
ใช้แรงงานคุณปู่เข็นรถและยังต้องถือถังน้ำด้วย
สุดยอดไปเลยหลานที่กตัญญูที่สุดในจักรวาลปัตตภี
ขอบคุณที่ชมหมอ
จึ๊กกึกประชดโว้ยมันไปทางอื่นได้ไหมอะทางนี้ดูไม่มั่นคง
ต้องไปทางนี้แหละค่ะคุณปู่หลบลูกธนูด้วยนะคะคุณปู่
นี่บอกเลยผิวลงไป
แล้วพี่เราต้องไปบอกทางด้วย
แกต้องกดปุ่มนี่แก หยุดหยุดอย่าพึ่งโลกตรงไปเลี้ยวซ้ายไม่ถอยกลับมาก่อน นั่นแหละตรงไปเลี้ยวขวา
ว้าวหมาไม่ต้องดูพี่เราก็ได้หมาก็มองเห็นทางนี่เนาะ
นั่นแหละเข้าไปกด
โอ้ยเนี่ยหมาคานแบบแป๊บเดียวหมาคานแบบนักเรียนรอดอ
นักเรียนรอดอเลยเหรอเคยเรียนด้วยเหรอ
ไม่เคย
ต่อไปเป็นตุ่มเขียวเหนียวซับ
ตุ้มเขียวอยู่ไหน
ตรงไปนั่นแหละสุดซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ม้วนตามทางมาเรื่อยๆดีมากเลย
หมาว่าเกมมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยพี่เดียว
ไอ ทำไมแกเห็นด่ะ
หมามองจากมุมบนเห็นทุกอย่างเลยอะ
โซโถทาง
นี่ไงผ่านแล้ว
เอากดตุ่ม
พี่ล็อกเรียกหมาว่าหมาเป็นหลานที่ดีก่อนสิจ๊ะ
ไอหลานชั่วหลานเนรคุณหลานทรพี
เรียกว่าหมาน่ารักเดี๋ยวนี้
หลานน่ารักครับ
ที่มากปู่ ปู่ซื้อสาทำไมเผ็ดเหรอจ๊ะ
เผ็ดเมื่อกี้เผ็ดกินก๋วยเตี๋ยวมาอุ๊ยบ่อน้ำอมฤตลองชิมสักนิดจะติดใจ
ปู่อย่าลงนะจ๊ะ
น้ำมรกตสีม่วงซะด้วย
รีไวฟ์เหลือน้อยแล้วนะปู่นะ
ดีไว้เหลือ4ทีดีนะเนี่ยหมุนมาได้10ที
หมอได้แค่2 ทีเองไม่ยุติธรรม
เฮ้ยจะปึ๊บไปทางไหนอะนี่เหรออุ๊ยติดหัวอะลงไป
หน้าที่ของปู่เองเอ้ยหน้าที่ของ husky เองปู่
สรุปใครปู่ใครหลานวะมาโง่ปู่ว่าเราใกล้แล้วหลานรักเอ้ย
ใกล้จะถึงเหรอ
นิ้วเนี่ยก็จะเป็นตะคริวแล้ว
เฮ้ยแต่หมาเชื่อมั่นนะมันดูเหมือนจะสิ้นสุดทางเดินแล้วนะพี่เหรอ
End of the walkway เฮ้ย หมา
สิ้นสุดทางเลื่อน
End เอาอีกแล้ว
ปล่อยปูลงรูเอ้ยปล่อยหมาลงรูเร็วปู
<laughs> เอาอีกแล้ว เอาปู่เอาแป๊บหนึ่งปล่อยซิคานดีๆ
ปูก็ปุย
ปุ๋ยอะไร
ปูก็ปล่อยไม่นิ่มนวลเหมือนกันเลยนะดู
ยายจะปุ๋ยอะไรนักหนาล่ะ
ไป
ตื่นดึงแล้วป่ะกลับมาเร็วเข้าเร็วสะพานมันปรากฏแล้วเร็วๆ
เร็วปูเข็นหมาไปเร็วเข้าทำตัวให้เป็นประโยชน์
Jump on the mushroom อุ้ยจะเด้งหนึ่งดัง
ว้าว
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าประตูนั่นก็คือประตู
ก็คือ
นั่นก็คือโอ้คือเลย
เสียงเหินไปหมดแล้วเจ็บคอ
คือ
คือ
อะไรวะมันดูแปลกๆนี่นะ
ทำเพื่อข้าหาย
หมาโง่เมื่อกี้แกฝันไปไหมเหมือนโดนปู่ถีบออกจากรถเข็นไหมคุ้นๆไหม
ปู่เอาคืนเชื่อไหม
เอ้ยแกฝันไปหรือเปล่า
ฝากไว้ก่อนปู่มาเชื่อมันนั่นแหละสิ้นสุดเส้นทางแล้วล่ะพี่หรอก
จัดไปคราวนี้เราจะเดินเข้าเส้นชัยไปด้วยกันอย่างสง่าผ่าเผยและองอาจ
ถ้าพี่ลองโยนหมาอีกนะ
ใครจะไปทำอย่างนั้นเล่า
มันจะตบหัวไข่ดาวเจ
โอ้โหตบหัวไข่ดาวปู่แล้วจังกล้าพูดไอ้หลานอกตัญญู
นั่นแหละฮะทุกคนเกมที่เราดูแลคุณปู่อย่างดีทนุถนอมอย่างนิ่มนวล เจอกันใหม่คลิปหน้าปู่ไปปลูกผมไหมอ่ะ
เอาขนตูดแกมาปลุกได้ไหม
เอาหญ้าคามาปลูกแล้วการขึ้นแน่นอน
ช่วย